สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้จะเช็คเครื่องของคุณภัทรพลเป็น Poco M สาม ส่งมาจากต่างจังหวัดนะคะ อาการก็คืออัปเดตแล้วไม่สามารถเปิดเครื่องได้นะคะ ตอนนี้ทางร้านสามารถทำให้เปิดติดได้แล้วนะคะ แต่จะเข้าไปเช็คในตัวเครื่องให้ไม่ได้นะคะ ว่ามีอะไรเสียบ้าง เพราะว่าลูกค้าไม่ได้ให้รหัสมานะคะ อันนี้ก็จะเช็คเท่าที่เช็คได้นะคะ อ่าเริ่มแรกเราก็จะมาเช็คที่ซิมนะคะ อันนี้ใส่ซิม True Move ของทางร้านไป สัญญาณซิมขึ้น ห้าขีดนะคะ แล้วก็ Wi-Fi เปิดปิดได้ Bluetooth เปิดปิดได้นะคะ อ่านี่นะคะ ต่อไปชาร์จไฟนะคะ ชาร์จไฟเข้า หนึ่งจุดเก้า นะคะ อันนี้ขึ้นชาร์จด่วนนะคะ นี่นะคะ ตรงแบตเตอรี่ตรงนี้นะคะ จะขึ้นชาร์จด่วนนะคะ ปุ่มล็อก ปุ่มเปิดปิดเครื่องตรงนี้กดได้นะคะ นี่นะคะ ปุ่มเพิ่มเสียงกดได้ ปุ่มลดเสียงกดได้นะคะ นี่นะคะ กดได้ ตัวเครื่องสั่นนะคะ นี่นะคะ อ่า รุ่นนี้นะคะ เวลารีบูตเครื่อง หรือว่าปิดเครื่องแล้วไม่สามารถเปิดเครื่องได้นะคะ ทางร้านซ่อมให้เรียบร้อยแล้ว ก็อัปเดตได้เลย รีบูตได้ เปิดปิดเครื่องได้นะคะ ตอนนี้กำลังจะทดสอบการรีบูตนะคะว่าสามารถรีบูตได้แล้วเครื่องไม่ดับนะคะ นี่นะคะ เราก็กดรีบูตเครื่องไปเลยนะคะ ตอนนี้กดรีบูตเครื่องไปแล้วนะคะ พอขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะมาทดสอบการปิดเปิดเครื่องนะคะ ให้ดู ว่า เปิดปิดได้แล้วนะคะ เครื่องจะไม่ดับนะคะ นี่นะคะ พอเครื่องติดแล้วนะคะ ก็จะส่งคลิปให้ลูกค้าดูนะคะ อันนี้นะคะ ต่อไปปิดเครื่องนะคะ ทดสอบการปิดเครื่องนะคะ นี่นะคะ ปิดเครื่องไปแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเปิดเครื่องนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวรอให้เข้าหน้าหลักได้นะคะ พอเสร็จแล้วเราก็จะส่งคลิปให้ลูกค้าดูนะคะ นี่นะคะ อ่า โอเค เปิดเครื่องได้นะคะ ประมาณนี้นะคะ Poco m สาม ขอบคุณค่ะ